ชาวอาร์คทูเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีแสงห้องการรักษาขณะที่คุณนอนหลับใช้ใจเรียกให้พวกเขาช่วยได้ใช้ความรักและหัวใจในการเชื่อมต่อตามนี้ พี่น้องที่รักของโลก พวกเราคือชาวอาร์คทูเรียน ด้วยความยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้เรามาพูดถึงความตั้งใจของเรากันดีกว่าเราอยู่บนโลกนี้มานานแล้วเรามาไม่ถึงตอนนี้ เราไม่ใช่ผู้มาเยือนเรากำลังมีส่วนร่วมกับโลกของคุณเราได้ปลุกเร้าวิวัฒนาการทั้งหมดของส่วนต่างๆที่คุณรับรู้ในวันนี้ในการดำรงอยู่ของคุณบนโลกของคุณให้มองย้อนกลับไปหลายศตวรรษและดูสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตภายนอกได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่เพื่อนำความรู้และความเป็นไปได้ของวิวัฒนาการเราอยู่ที่นี่มานานแล้วเช่นเดียวกับที่ดวงวิญญาณของชาวอาร์คทูเรียนมาจุติที่นี่ดวงอื่นๆได้แก่ชาวดาวลูกไก่เพนอาเดียนซิเรียนและชาวดาวอังคารมาเทียนอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่มักจะเป็นไปเพื่อความสว่างเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของวิวัฒนาการโดยแสงเสมอ ในจักรวาลเราศึกษาปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากความไม่สมดุลในร่างกายของคุณความไม่สมดุลเหล่านี้คุณเรียกมันว่าโรคเราเข้าใจว่ามันเป็นความไม่สมดุลแล้วทำไมเราไม่เรียกมันว่าโรคล่ะใช่ไหม เพราะหากร่างกายมีความสมดุลก็ไม่มีอะไรจะเป็นได้เท่าหากจิตใจมีความสมดุลมันจะยังคงเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สร้างขึ้นเพื่อมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ อย่าคิดว่าโรคมาจากภายนอกสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นเนื่องจากความไม่สมดุลที่คุณก่อขึ้นในร่างกายของคุณเองด้วยแน่นอนอย่างแรกเราต้องจำไว้ว่า จักรวาลทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงความสนใจออกไปและทำให้เกิดความไม่สมดุลเหล่านี้ผ่านทางอาหารดังนั้นคุณจึงกินไม่ถูกต้องคุณกินสิ่งที่คุณไม่ควรกินและพลังงานที่กินเข้าไปทั้งหมดนี้ทำให้ร่างกายของคุณเสียหายด้วยเหตุนี้คุณจึงป่วย ร่างกายของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้วปราศจากตำหนิปราศจากปัญหาปัญหาเกิดขึ้นเพราะวิธีการกินทิศทางจิตใจความคิดและการกระทำของคุณเอง พลังงานที่ปล่อยออกมาจากการสั่นสะเทือนต่ำจะก้องกังวานในจักรวาลและกลับมาหาคุณแต่มันเป็นความคิด ความคิดจะกลับมาหรือไม่ ไม่มันจะกลับมาในร่างกายของคุณในร่างกายของคุณโดยตรงนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงเจ็บป่วยมากกว่าคนอื่นๆหลายคนมักคิดว่าตัวเองถูกตัดสินวิจารณ์มุ่งร้ายและถูกนินทาโดยมักเป็นที่สนใจของอีกฝ่ายเสมอ แต่พวกเขาไม่เคยมองตัวเองพวกเขาชอบใช้เวลามองดูชีวิตของผู้อื่นวิจารณ์ชีวิตของผู้อื่นและประณามผู้อื่นและทั้งหมดนี้จะส่งกลับพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนต่ำไปยังทุกเซลล์ในร่างกายของคุณทำให้เกิดความไม่สมดุลนั่นเอง ความไม่สมดุลนี้จะเปิดประตูสู่โรคในร่างกายของคุณประกอบด้วยประตูมากมายแต่หากยังคงสมดุลประตูเหล่านี้จะพอดีกับตำแหน่งที่ต้องปิดทีนี้ถ้าคุณปรับระดับไม่สมดุลประตูก็จะเบี้ยวและจะเปิดให้โรคหรือสิ่งภายนอกเข้ามา ดังนั้นไม่ใช่โรคที่ทำให้เกิดปัญหาสาเหตุมาจากตัวคุณเองจากการกระทำจากความคิดและจากสิ่งที่คุณบริโภค ให้คุณสังเกตว่าวันนี้คุณปนเปื้อนตัวเองมากแค่ไหนในแต่ละวันไม่มีมนุษย์สักคนเดียวบนโลกที่ไม่ก่อมลพิษผู้ที่ยืนกรานว่าตนไม่กินอะไรผิดกินทุกอย่างจากดินและไม่กินสัตว์อาจมีสัดส่วนที่สมดุลสูงมากแต่ไม่ 100% เนื่องจากอากาศที่คุณหายใจเข้าไปนั้นปนเปื้อนไปด้วยฝุ่นและก๊าซซึ่งเป็นผลมาจากปฏิกิริยาเคมีที่โรงงานของคุณพ่นออกมานั่นเองดังนั้นจึงไม่มีใครมีความสมดุล 100% และไม่มีใครที่มีภูมิคุ้มกัน 100% เต็มทั้งหมด ในบริบททั้งหมดนี้เราได้ดำเนินการที่ใดบ้างและพลังงานการรักษาทั้งหมดที่เข้าสู่ดาวเคราะห์ดวงนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าพวกเราแห่งการรักษาสั่นสะเทือนพลังงานที่รุนแรงเช่นนี้บนโลกทำไมถึงยังมีคนป่วยอยู่ ทำไมทุกคนไม่ได้รับการรักษา คำตอบสำหรับเราแบบตรงไปตรงมาคือคุณไม่ได้รับการเยียวยาเพราะคุณทำให้ตัวเองปนเปื้อนมาตลอดมันเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งสกปรกมีคนมาล้างและทำให้สะอาดหมดจดไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อคุณดูใกล้ๆมันจะเต็มไปด้วยฝุ่นและสารที่คุณมองไม่เห็นจะไม่สะอาดสะอ้านอีกต่อไปร่างกายของคุณก็เช่นเดียวกัน พลังงานบำบัดที่ปล่อยออกมาสู่โลกได้ทำงานในร่างกายของคุณมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนที่จะไปปรับปรุงยอดคงเหลือของคุณเมื่อคุณเข้าสู่ภาวะสมดุล โรคต่างๆจะไม่หาย 100% แต่คุณเริ่มโล่งใจและอยู่กับมันได้อย่างกลมกลืนและกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งจนพวกคุณหลายคนลืมไปว่าตัวเองป่วยเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุล และความสมดุลคืออะไรฉันจะทำซ้ำอีกครั้ง การกินที่ดีโดยรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพไม่กินเนื้อสัตว์ดื่มน้ำมากๆคิดบวกพูดคำที่เป็นบวกทำหน้าที่ในเชิงบวกการทำเช่นนี้แหละคือความสมดุล ดังนั้นเราจึงนำรูปแบบการรักษาบางอย่างมาสู่โลกของคุณซึ่งเราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยที่นี่ เรามีห้องอาร์คทูเรียนบางคนสามารถเห็นกล้องเหล่านี้แต่เราสามารถอธิบายได้ว่าแต่ละอันเป็นอย่างไรโดยไม่ต้องอธิบายว่าแต่ละอันเป็นอย่างไรมันมีอยู่และคุณสามารถใช้งานได้ทุกเมื่อที่ต้องการด้วยคำสั่งไม่กี่คำสั่ง ฉันถามคำถามทุกคนที่นี่เชื่อมต่อกับเราหรือไม่ทุกคนที่นี่ต่างคิดว่าฉันอยากคุยกับชาวอาร์คทูเรียนและในไม่ช้าเรากำลังสนทนาอย่างเป็นมิตรอย่างที่คุณพูดหรือไม่ ไม่เลยมันไม่ใช่แบบนั้นการติดต่อกับเราเป็นเรื่องง่ายแต่คุณต้องมีเหตุผลเป็นวิธีที่เป็นทางการมากขึ้นเพื่อให้คุณมาหาเราและสนทนากันอย่างเป็นมิตรไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นหรือผิวปากพูดเฉยๆเพื่อที่จะให้เราไปที่นั่น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำคำสั่งเพื่อให้เราสามารถเปิดห้องอาร์คทูเรียนให้คุณได้คำสั่งเหล่านี้เป็นการเปิดใช้งานของห้องการรักษา เรามักบอกว่าการทำการรักษา Chamber Treatment เป็นการทำทรีทเมนต์แบบลึกดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณทำตอนกลางคืนก่อนนอนเพราะงั้นเราจะมีเวลาอีกมากในการควบคุมประสานห้องเพื่อทำสิ่งที่จำเป็นในร่างกายของคุณ ตามความรู้ของคุณเมื่อคุณคนใดคนหนึ่งเปิดใช้ห้องอาร์คทูเรียน Arcturian Chamber จะมีชาวอาร์คทูเรียนอยู่กับคุณเสมอคอยควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ และจำเป็นต้องอธิบายว่าร่างกายของคุณนั้นไม่ได้ถูกพรากไปจากโลกของคุณร่างกายที่ไม่มีตัวตนได้รับการดูแลองค์นี้ถูกนำตัวมาที่ห้องโดยตัวตนที่สูงขึ้นหรือตัวตนที่สูงส่งที่เป็นจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณนั่นเอง และเราสามารถทำการรักษาที่นั่นได้เมื่อร่างกายนี้เสร็จสิ้นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของออร่าของคุณอีกครั้ง กระบวนการทั้งหมดขยายไปสู่ร่างกายของคุณทั้งหมดนี้ถูกควบคุมอย่างดีโดยตัวตนที่สูงขึ้นของแต่ละคนเราไม่ได้รุกรานอะไรเราไปไม่ถึงจุดที่เราทำไม่ได้หรือก้าวหน้าเกินกว่าที่คุณจะอนุญาตเราเคารพคำสั่งทั้งหมดของตัวตนที่สูงขึ้นของแต่ละคน การรักษาอีกรูปแบบหนึ่งคือกุญแจสีทองซึ่งเป็นคำสั่งที่ตรงไปตรงมามากกว่าไม่ใช่กล้องแต่เป็นคำสั่งที่เปิดใช้งานการกระทำเฉพาะที่นี่สำหรับเราดังนั้นคำสั่งเหล่านี้จึงเป็นคำสั่งที่เร็วกว่าซึ่งคุณสามารถเปิดใช้งานได้เป็นเวลา 15 นาทีตอนนี้เราต้องการให้คุณตระหนักเสมอว่าทุกสิ่งมีขีดจำกัดสามัญสำนึกผลักดันการรักษาเหล่านี้ผู้ที่สิ้นหวังเพราะรู้สึกเจ็บปวดมากต้องการทำหลายครั้งต่อวันแล้วบอกว่าร่างกายรับไม่ไหว พลังงานของเราเป็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนสูงและร่างกายของคุณยังคงเรียนรู้ที่จะจัดการกับพลังงานนี้ดังนั้นถ้าคุณทำหลายครั้งต่อวัน คุณก็จะสรุปได้ว่าร่างกายของคุณสามารถรับอะไรได้บ้างแล้วคุณก็จะเจ็บปวดหรือป่วยและโทษเราตัวการใหญ่คือการขาดสามัญสำนึกของคุณแต่ละคนคุณสามารถทำทรีทเมนต์ได้มากเท่าที่คุณต้องการแต่ให้ทำวันละครั้งและสังเกตว่าการรักษานั้นกำลังทำอะไรให้คุณ คุณอาจเปิดใช้งานกุญแจและไม่รู้สึกอะไรเลยคุณไม่สังเกตอะไรเลยกุญแจนั้นอาจไม่เหมาะกับคุณในขณะนี้ นอกจากนี้เรายังมีการดูแลนี้เมื่อคุณเปิดใช้งานบางอย่างที่คุณยังต้องพร้อมก่อนซึ่งเราไม่ได้เปิดใช้กุญแจเพราะเรามีความตระหนักเรื่องนี้ หลายคนอาจถามว่าแล้วถ้าเราทำหลายๆครั้งไม่เป็นเพราะเราจะไม่เคารพเจตจำนงเสรีของคุณคุณเลือกที่จะทำหลายครั้งและคุณรู้ว่าคุณไม่ควรทำแต่คุณก็ยังจะทำเราจะไม่เป็นคนขัดขวางสิ่งนี้เพราะคุณต้องเรียนรู้ที่จะมีสามัญสำนึก เมื่อเปิดใช้งานกล้องหรือกุญแจสีทองให้พูดคำนั้นไม่ต้องท่องจำหรือทำสมาธิเพียงแค่คุณขอด้วยใจ ให้ลองนึกภาพว่ามีเพื่อนอยู่ข้างหน้าคุณและคุณกำลังขออะไรบางอย่างจากเขาแล้วถามด้วยใจจริงและถ่อมตนไม่ใช่การยอมจำนนเพราะเราเหนือกว่าแต่เป็นการถ่อมตัวว่าท่านกำลังได้รับสิ่งที่ดีแก่ท่าน อย่าคิดแค่ลองหรือมาทดสอบเราโปรดอย่าทำเพราะความอยากรู้อยากเห็นเพราะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเราเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่5และเราสามารถรับรู้มองเห็นหัวใจของคุณได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคำขอนั้นเต็มไปด้วยความรักเราจะทำมันให้สำเร็จแต่ถ้าไม่มีเราจะไม่ทำให้และคุณจะไม่ได้รับอะไรเลย ให้คุณเรียนรู้สิ่งนี้ว่าเราไม่ใช่หุ่นเชิดหรือเครื่องจักรที่คุณจะมาสั่งและเราต้องเชื่อฟังสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นการทำด้วยใจเป็นสิ่งที่จำเป็นความรักในหัวใจและอื่นๆความมั่นใจที่จะช่วยให้คุณเข้าสู่ความสมดุล ถ้าอย่างนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะใส่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าไปในห้องรักษาหรือเปิดใช้งานกุญแจสีทองประตูเหล่านั้นจะเข้าสู่ความสมดุลพอดีกับตำแหน่งที่ควรจะเป็นดังนั้นมันจึงไม่เปิดออกและคุณจะเข้าสู่สมดุลในชั่วพริบตา จากนั้นวงจรทั้งหมดก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งคุณเริ่มเสียสมดุลและประตูนั้นก็เปิดขึ้นอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าคิดว่าการทำทรีทเมนต์ทุกวันโดยไม่เปลี่ยนจิตสำนึกไม่เปลี่ยนวิธีพูดวิธีคิดและการกระทำจะส่งผลดีใดๆทุกอย่างเป็นแพ็กเกจที่เราทำงานเพื่อความสมดุลและยิ่งคุณเสียสมดุลน้อยลงเท่าไหร่โอกาสในการเปิดประตูก็จะยิ่งลดลงตามกาลเวลานั่นคือจุดที่คุณเข้าสู่ระยะของความกลมกลืนกับโรคมันซบเซาคุณลืมไปด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณต้องเปลี่ยนและคุณต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ เราไม่ใช่ยาที่ทำให้คุณเสียสมดุลทานแล้วหายขาดนั่นไม่ใช่เราจะปรับสมดุลให้กับคุณแต่ถ้าคุณกลับไปเสียสมดุลอีกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นั่นคือคุณทิ้งการรักษาทั้งหมด ประเด็นสำคัญอีกประการที่ต้องทำคือคุณสามารถเปิดใช้งานห้องรักษาหรือกุญแจสีทองกับบุคคลที่อยู่ห่างออกไปได้คุณจึงสามารถขอให้บุคคลนี้ติดต่อกันในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อรับการรักษาและขอให้เราเปิดใช้งานห้องหรือกุญแจสำหรับบุคคลนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นตามเวลาจริงดังนั้นบุคคลนั้นจะต้องเชื่อมต่อกับคุณ อะไรที่จะเชื่อมต่อมันคือการอยู่นิ่งทำสมาธิหรือรู้ตัวว่ากำลังได้รับสิ่งสำคัญถ้าไม่ก็ไม่มีประโยชน์ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นตามเวลาจริงไม่มีกำหนดการเปิดใช้งานจำเป็นที่บุคคลนั้นจะเชื่อมโยงกันโดยคิดว่าในขณะนั้นพวกเขากำลังได้รับการรักษา ถ้าเป็นเวลานอนพวกเขาจะบอกคุณก่อนฉันกำลังจะไปนอนคุณก็สามารถทำมันได้ พวกเขาจะนอนลงพร้อมที่จะนอนและคุณจะเปิดใช้งานห้องรักษา อีกประเด็นหนึ่งฉันสามารถเปิดใช้งานห้องและอยู่เพียง 15 นาทีได้หรือไม่ ใช่แต่ห้องรักษา Chamber ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับสิ่งนั้นห้องรักษา The Chamber เป็นทรีทเมนต์เข้มข้นที่เราอยากให้คุณทำระหว่างการนอนหลับของคุณ การรักษาอย่างรวดเร็วคือกุญแจทองคุณอยู่ได้ 15 นาทีบางคนอาจรอนานกว่านั้นเล็กน้อยและนั่นคือจุดสิ้นสุดการเปิดใช้งานเมื่อคุณยกเลิกการเชื่อมต่อการเปิดใช้งานจะสิ้นสุดลง ด้วยวิธีนี้พวกคุณทุกคนที่ยอมรับเทคโนโลยีของเราจะได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างถูกต้องอย่าคิดค้นวิธีและวิธีการที่จะใช้สิ่งที่เรานำมาเรานำสิ่งที่ราบรื่นมากทำให้ง่ายไม่จำเป็นต้องซับซ้อน และสำหรับผู้ที่ต้องการทำทรีทเมนต์แบบล้ำลึกให้ใช้เพนดูลัมเป็นเวลา 21 วันเราจะอยู่ที่นั่นเพื่อขับลูกตุ้มเพื่อแสดงว่าบุคคลนั้นต้องการอะไรจากนั้นการรักษาจะต้องทำทุกวันเป็นเวลา 21 วันโดยไม่หยุดชะงักถ้าคุณขัดจังหวะคุณต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเพราะจะทำให้โซ่ขาด เรากำลังนำเทคโนโลยีทั้งหมดของเรามาช่วยให้คุณกลับสู่สมดุลแต่คุณจะเข้าถึงการรักษาหรือไม่ วันหนึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตคุณจะได้รับการเยียวยา หรืออาจมีการประทานจากเจ้านายและสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าให้พวกเขาต้องรักษามนุษยชาติจากนั้นเราจะสามารถดำเนินการอย่างเข้มข้นขึ้นและรักษาพวกคุณแต่ละคนแต่สำหรับสิ่งนี้เราจะต้องได้รับอนุญาตก่อน ไม่ใช่เราที่จะตัดสินใจเรื่องนี้เป็นผู้บังคับบัญชาและพระเจ้าพ่อแม่ของคุณเราหวังว่าคุณจะเข้าใจเหตุผลของเทคโนโลยีและจะมีเทคโนโลยีอื่นๆตามมาอีกมากมายเพื่อให้คุณได้สร้างสมดุลให้กับตัวเองทีละเล็กทีละน้อยเพื่อเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลให้ตัวเอง เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่คุณต้องทำตามขั้นตอนเล็กๆเพื่อเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่ดีและไม่ดีสำหรับคุณด้วยวิธีนี้คุณจะสร้างสมดุลให้กับร่างกายของคุณมากขึ้นเรื่อยๆสรุปได้ว่าการเชื่อมต่อกับเรานั้นง่ายมากมันง่ายดายใครก็ตามที่เรียกเราด้วยหัวใจเราก็จะอยู่ที่นั่นทันทีอย่าสงสัยเลย อย่าเรียกโทรเชื่อมต่อหาเราด้วยเพราะการลองทดสอบหรือเพราะความอยากรู้อยากเห็นของคุณเพราะเราจะไม่ได้แสดงตัวให้ใครเห็นน้อยคนนักที่จะเห็นเราเป็นเพราะเรากำหนดมาแบบนั้น ความปรารถนาที่จะเห็นเราเป็นความอยากรู้ในขณะนี้เร็วๆนี้คุณจะเห็นเราทุกคนแล้วฉันก็ถามคำถามจิตสำนึกของคุณจะเปลี่ยนไปหรือคุณจะยังเรียกร้องให้เรารักษาต่อไป เวลาเท่านั้นที่จะมาถึงจากชาวอาร์คทูเรียนผ่านแอนโจสอีลูสเทราเปียดอแปลโดยบูสเด